สาธุสาธุสาธุ หริตวานเมตังสเมตาภะทันตา อวิคิตจิตตาปริตังภะนันตุ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมาเน ทีเประเทจะข้าเมตรุวนาคหะเนเคหาวัตุมหิเขต เต ภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยคคันธพนาคาติทันตา สันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอะยัมภทันตาธัมมสวนการโรอะยัมภทันตาธัมมสวนการโร อะยัมภทันตา ขออัญเชิญเทวามหาราชณพื้นดินณอากาศทุกสถานจงมาเป็นสักขีเป็นพยานประกอบการสร้างความดีบัดนี้เทินขอจบสักเคธรรมคตตามบทบาท ทั้งคำอัดคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าเท้าเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้งสิบหกห้องช่องบนชั้นฟ้า ขอเชิญเสด็จมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุคคนแบบโบราณมีนาเนื้อมา ทั้งลูกพบน้ำพบจบลำเนา บนยอดเขาท้องทะเลบนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ตายพระสุธา ในเคหาอารามราชนดหลวงกาสวงคัง ทั้งพญาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบุรพามาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณจงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญอยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา พร่างค่อยเสด็จลงแล้วต้องมาเอ่ยสู่ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วเสด็จประทับคอยยับยั้งเสด็จลงตรงนั่งประทับที่ เพื่อให้เลิกให้ใช้ในพิธี เนื่องในงานวันนี้ลูกหลานจะเลี้ยงเจ้าที่ขอเชิญเทพเทวดาจงมาช่วยอำนวยพระพรชัย พระพุทธังบังเกิดเปิดโลกพระคาถาพระธรรมังบังเกิดเปิดโลกพระคาถาพระสังฆังบังเกิดเปิดโลกพระคาถาเปิดด้วยนะมะพะทะนะโมพุทธายะอิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วจะขอยกขึ้นระหว่างคิวน้อมนบนมัสการถึงคุณพระบิดรยี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสี่คุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระแม่คงคาสิบสองคุณพระแม่พระเพิงหกคุณพระแม่พระพายเจ็ดคุณพระอักษรสี่สิบเอ็ดคุณพระอัคระสามสิบสามคุณพระอุปชายะคุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุสาศาสตร์คุณอสวัสดิ์คุณปัสสวัสดิ์คุณนิสวัสดิ์คุณณดวงแก้วทั้งสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่งจึงรวมกันมาเป็นคุณนวะโลกุตระธรรมเก้าคุณราศีนารอดคุณราศีนารายคุณราศีตาวัวคุณราศีตาไฟคุณราศีปไดโกฏคุณราศีกระไดโกฏ คุณราศีพิราบคุณราศีพิรอดคุณราศีปัญญาสดคุณราศีสมิตรคุณราศีสิงหอนคุณราศีกรกฎคุณราศีกรกฎคุณราศีพลจักรคุณราศีจตุทิพยเนตรคุณราศีเกตโกมดคุณราศีสรบุตรคุณราศีสรบันคุณราศีตะบงกฎคุณราศีที่มีบารมีและผู้ที่มีอิทธิพลทั้งหมดที่ได้สมบัติบำเพ็ญพจน์พรหมจรรย์อยู่ที่เขาและถ้ำไม่กำหนดอีกทั้งเขาไกลลาดและป่าหิมพานต์ทั้งร้อยแปดที่ทรงฤทธิ์ไกลทั้งคุณพระอุมาคุณทิพิสนคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยนต์คุณพระการคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจุตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีคุณท่านเท้าเจ้ากรุงพาลีคุณพระภูมิเจ้าที่อันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพลคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศอันเป็นพระบารมีคุณพระธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์ทั้งแปดหมื่นสี่ธรรมธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสรุปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อนุโรจน์ชัชวาลคุณพระธรรมวิหารทั้งสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุตคุณพระอุปคุตเถระคุณพระอานนท์คุณพระปฏิบัติกรคุณพระคำวดีคุณพระตีนิสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านและคุณยาคุณตะกุพิสมรคุณพระประเจิดและมงคลคุณพระมหาสาตาอันเรืองเดชวิเศษสุดคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระพฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระเกศเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระพุทธเจ้าคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันที่เคยได้อุบัติขึ้นมาขอให้เป็นสิทธิทุกๆพระองค์จงสิทธิสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิกรยังสิทธิคตากโตสิทธิเทโชชโยนิจังสิทธิลาโภมและตรังสัพพโสถีพระวันตุเม อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญองค์พระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญองค์พระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญคงคามาเป็นน้ำไหลขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมป่าขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสวรรค์สักกะจะขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆถ้าผู้ใดภายใดผีใดจงอย่าได้เบียดเบียนปีศาจและจงอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังและคุณพระฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ขอเดชะครูบาเทียนเออและทั้งคุณครูที่อยู่ในถ้ำและคูหา จงมาช่วยอำนวยพระพรจะให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธรรมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิสิทธิกิจังสิทธิกมังสิทธิกรยังสิทธิกตากโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภวินันตนังสัพพโสธิพระวันตุเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจาราสัมปันโนสุคโตโลกวิทูโตโลปนมัสสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวติสัพพะโตภะคะวตาธัมโมสันทิริโกกาลิโกเฮปสิโกโอวะนิโกปัจจตังเวทิตโพวิยุหิติสุปฏิปันโนพุทโธสาวสังโฆชุปฏิปันโน ภะคะวโตสาวสังโฆยาจาปฏิปันโนภะคะวโตสาวสังโฆสามิจิปปันโนภะคะวโตสาวสังโฆยะตังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปริสปุกระเอสภะคะวโตสาวสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสสาธิภหุสาสมาภินิมิตสาอุตตังคารมีครังอุติรโกรัสเสยมารังธนาทิธรรมวิธินาชิตวามนิโทตันเตจะสามพุตเตชิมังครานิมาราติเรกามพยุจิตปราติงโครัมปนาลาวกามคามทัทยังขันติสุทันทวิธินาชิตวามนิโทตันเตจะสามพุตเตชิมังครานินาราคินิงชวรังอติมัตโคตังธรรมกิจากรรมสนีวสุธารุณาตังเมตปเสกวิธินาชิตวามนิโทตันเตจะสามพุตเตชิมังครานิอุกิตา คาคามติหาทัสุธารุนันตังทาวติโยชนะปทังคุมาระวันตังอิติปสังคตมโนชิตวามนิโทตันเตชะสามุตเตชะมังครานิกตวานกาธมุตรังอิวคาพินิยาจินจาจตุทวจรังจติกาจมาเชสันเตนะโสบุตินะชิตวามนิโทตันเตชะสามุตเตชะมังครานิสัจจังวิหายปฏิสัจจวาตเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอัจฉตังพุตังปัญญาปฏิปจริโตชิตวามนิโทตันเตชะสามุตเตชะมังครานินันโทปนันทปุติกังวิปทังมหิติงปุเตนะเถระพุทธิเขนะธรรมาปยันโตอิทูปเตสวิธินาชิตวามนิโทตันเตชะสามุตเตชยมังครานิทุกขาหเตทุปจิเกนะสุธาตาหทังพระมังวิสุทธิจุตุมิตุกาปิทานังยานาคเตนวิธินาชิตวามนิโทตันเตชะสามหุตเตชยมังครานิเอตาภิพุทธชยมังคราอัตคาทหายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกาวิวิธานิจุปทวานโมขังสุขังอธิกเมยนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาทุหิตายาสัพพปานีนังโปเดตวาปรมิสปปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตชมังครังชยันโตโพธิยมุเรสกยานังนันทิวัตนุเอวังกวังวิจโยโหหิจยสุชยมังคเรอปาราชิตบัลลังเกสีเสปทปทวิโปคเรอภิเสเกสาปพุทานังอัปคาปโตปโมตติสุนักตังสุมังครังสุปปาตังสุหุติตังสุกุโนสุมุหโตจาสุยถังพระมังจริสุปทาคิดังกายะกัมมังวาจามังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิติเตปทาคินาปทาคินานิกตวันหรวันตเถ ปทาคิเนพุทธสาภมังครังนักตุสัพปฏิปตาสาพุทธานุภาวินาสราสุติพุทธเนพุทธสาภมังครังนักตุ ปฏิปตาสัพพธรรมานุภาวินาสราสุติพุทธเนพุทธสาภมังครังนักตุสัพปฏิปตาสาสังฆานุภาวินาสราสุติพุทธสาธุสาธุ สาธุ อิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมเราก่อทุอนัตตราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสานิพุทธชารปริเขเตราคันตุสุรคันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมเราก่อทุอนัตตราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสานิธรรมชารปริเขเตราคันตุสุรคันตุอิมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมเราก่อทุอนัตตราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสานิปัจเจกพุทธชารปริเขเตราคันตุสุรคันตุมาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันหอมล้อมเราก่อทุอนัตตราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหาสานิสังฆาชารปริเขเตราคันตุสุราคันตุสาธุสาธุสาธุโอมปจับพอแก่เพชรรุกันเจวนามาพทะโสมาเรโอมปจับพอแก่เพชรรุกันเจวนามาพทะโสมาเรโอมปจับพอแก่เพชรรุกันเจวนามาพทะโสมาเรสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอิติสุกโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสีวังพรหมามะอะอุนะตันโตนะโมตันติตันติตันโตนะโมตันตันสาธุสาธุคเตสกเตสิกิงกรณาคเตสอภตังชานามิชานามิคเตสกเตสิกิงกรณาคเตสอภตังชานามิชานามิคเตสกเตสิกิงกรณาคเตสอภตังชานามิชานามิอิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศษอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโส อิสุตังพุทธปิอิติอิอิติวิโสวิเสสอิสเสพุทธนาเมอิเมนังพุทธตังโสอิสุตังพุทธปิติอิสัมปติชามินาสังสีโมพรมาจมหาเทวาสัพเพยขาปรยันติภมาจมหาเทวาอภิอาราภาพุทธเมมหาปุญโญมหาปราลาโภพวันตุเมมิเตภาหุติพุทธมะออุนโมพุทธายะวิรัตโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทโยพุทธสมานีมามะพุทธสสวาโหม สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นมามีมามหาราภาอิติพุทธะสุวรรณังวาราชตังวาทัชชังวาพิชังวาอัทังวาปัทังวาเอหิเอหิอาคชยะอิติมิมานะมามิหังสาธุสาธุพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาสติพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาสติพุทธังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาสติสัมพุทธชิตาจสัจจานิเขรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัพพโตนรตโมมหาราพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสาธุสาธุสาธุพระแม่ธรณีเจ้าเอ๋ย พระแม่อยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วสังขารังข้าพเจ้าขอ พระแม่ธรณีวันนี้วันดี วันขึ้น ห้าค่ำเดือนห้าปีมะโรงข้าพเจ้า ขอถวายเครื่องสักการะบูชาข้าวปลาอาหาร ผลหมากรากไม้หมากพลูบุหรี่ ตลอดทั้งอาหารหวานข้าว แก่เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่ที่ปกปักรักษาคุ้มครองบริเวณเรือกสวนไร่นาที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมารับเครื่องสักการะบูชาของข้าพเจ้า ให้อิ่มหนำสำราญแล้วโปรดจงเมตตาประทานพรจงช่วยปกปักรักษาบริเวณไร่สวน ไร่นา ไร่ <coughs> ที่ข้าพเจ้าจะทำการปลูกกล้วยหอมนี้ ให้ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง ปราศจากอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย โจรภัย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นต้นไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีชัย จะทำการสิ่งใดๆทำมาค้าขายขอให้ เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ตามที่ข้าพเจ้าได้ มุ่งหมายไว้ขอพระแม่ธรณีตลอดทั้งเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าของที่เจ้าของทาง จงช่วยเมตตาประทานพร ให้ข้าพเจ้าและครอบครัว จงอย่าอย่าอยากอย่ายากอย่าจน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดปีและตลอดไปเทอญสาธุสาธุสาธุ